สวยงามที่สุดในโลก
ทาสีกันค่ะ
สวยงามที่สุดในโล ก
เด็กๆทาสีกันอยู่นะจ๊ะระหว่างรอ
สวยงามที่สุดในโล
อันนี้คืองาน
กโอ้โห
ปิดทองฝังลูกนิมิตนะจ๊ะ
เอาไปเร็วไอ้หนูไอ้น้องเอาเข้าไปรับของดีลุงเปี่ยมต่อเวลาให้อีก1 นาทีหนู
นี่รอนะเล่นกันอยู
เข้าไปเร็วเข้าไป
่ เราก็จะไม่ให้เปล่าประโยชน์นะจ๊ะนี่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 
ตอนนี้หน้าพระเต็มกันใหญ่ โพเงินโพทองไอ้หนูคุณน้องอย่าไปกองไว้เอาปัจจัยใส่เข้าไป่นะหนู
ไปดูกัน เราไปดูกัน นี
นึกว่าบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ของเราพ่อแม่นั่นแม่ของเราท้องเรามาอยู่ในครรภ์ถึง 9 เดือนหนักยังไงไม่เคยวางแล้วหนูจ๋าเอาแม่มาวางทิ้งไว้แล้วเขาย่ำเขาเหยียบทำไมล่ะพระคุณพ่อพระคุณแม่นั่นแหละโพเงินโพทองนั่นน่ะเขาเปรียบเสมือนโพจำลองโพสมมุติโพพุทธศาสนาโพเงินเขาอุปมาเหมือนพระคุณพ่อโพทองอุปมาเหมือนพระคุณแม่
นี่นะครับ นี่ทาสีกันอยู่ นี่ไปดูน้ากัน
เราวันนี้เราตั้งจิตให้แน่วแน่มาบูชาพ่อบูชาแม่ของเรา
เอาแล้ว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  โอ้ ย
สอดใส่ปัจจัยเข้าไปเถอะสอดใส่ปัจจัยเข้าไปสักก้านละ20 บาทที่จะไปกองทิ้งไว้เหมือนเราขอพรพ่อขอพรแม่ของเรา แล้วก็บูชาพ่อบูชาแม่ของเราถ้าเราเอามากองทิ้งไว้พ่อแม่กลับบ้านไม่ได้ร้องไห้แงแงนะสิ ร้องไห้แล้วใครจะเช็ดน้ำตาให้แม่ของเรา
ง่วนเลยจ้ะเราไปดูเด็กกลับไปดูเด็กๆกันดีกว่า
ทำไมลูกใครหนอลูกใครหนอ โกนุกโข ลูกโกนุกโข
นี่ดูอย่างตั้งใจเลยค่ะน้องชาย
ลูกใครหนอลูกใครหนอเอาใบโพก้านโพเงินโพทอง่
ระบายสีรถอยู
มาทิ้งไว้ โก
นี
นุกโข
่
ใครหนอ
พี่ชายระบายสีหมูเด้งอยู่ครับ
เอาพ่อกับแม่มาทิ้งไว้ น้ำตาไหลท่วมโต๊ะเลยอย่าเอามาทิ้งอย่ามาทิ้งหนูจ๋า คุณหนูคุณน้องคุณพี่คุณอาคุณน้าคุณผู้ชายคุณนายผู้หญิงเจ้าขา อย่าเอาพระคุณพ่อพระคุณแม่มาทิ้งไว้แต่เปลี่ยนใจปัจจัยก็ทำถูกแล้วหนู ช่วยทำบุญให้กับพ่อกับแม่ของเรานั่นแหละเขาเรียกว่าลูกกตัญญู นั่นแหละปักไว้หนูปักไว้ปักไว้ใครบอกว่าเด็กๆคุณหนูคุณน้องทำบุญไม่เป็นไม่จริงเนาะฉันแก้ตัวแทนเลยฉันเถียงแทนเลยว่าคุณหนูคุณน้องเนี่ยทำบุญเป็นทุกคนเห็นไหมว่าถือก้านโพเงินโพทองคนละ20 20 2ก้านก็40โอ้โห ยังถูกกับก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเลยทำบุญให้กับพ่อ20ทำให้คุณตาคุณแม่20เหมือน
ครับ
ได้บุญแล้วก็ อิ่มบุญไปด้วยนะสิ แต่ว่านี้มากันจะบวชนาคหมู่ดูนาคกันเจ้าภาพละ100 บาทคุณโยมจ๋า
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ใครจะเป็น พ่อบุญธรรม
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
จะเป็นแม่บุญธรรมให้กับเจ้านาคกำพร้ามีอยู่14นาคตอนนี้ไม่มีโอกาสที่จะบวชละคุณโยม ขอบารมีเขาไม่เคยเห็นหน้าก็ขอให้เขาได้เข้าสู่โรงกาสาวพักเธอโยม ช่วยกันพี่น้องจ๋าเจ้าภาพละ100 บาทตอนนี้มีผ้าไตรอยู่7ชุดโกนุโขโกนุโขใครจะช่วยได้ ใครจะช่วยหลวงเตี่ยได้ ช่วยพระเจ้านาคกำพร้าได้มีโอกาสได้เข้าสู่ร่มกาสาวพักในวันที่ 6 มกราคมตัดหวายแล้วก็ทำการบวชเจ้าภาพละ100 บาทมีอยู่7ชุด มีอยู่7ชุดใครจะช่วย